สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Gossip Star บันเทิงมาแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันกับน้ำสุนาทีอัปเดตข่าวบันเทิงไปพร้อมกันเลยค่ะ เปิดมาวันจันทร์ต้องบอกว่าวงการบันเทิงบ้านเราไม่ได้พักเลยนะคะ มีแต่เรื่องเดือดๆค่ะคุณผู้ชม ก็ทำเอาหลายคนเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเป็นหมีแพนด้ากันมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนะคะ หลังจากที่ศิลปินหนุ่มอย่างแอมมี่เดอะบอททอมบลูส์ค่ะได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแล้วนะคะ หลังจากที่ถูกโยงประเด็นดราม่ากับอดีตแฟนสาวอย่างเมรีลูกสาวของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วยค่ะ งานนี้ทำเอาแอมมี่ถูกงานเข้าถูกสังคมโจมตีอย่างหนักเลยล่ะค่ะ ช่วงนี้วงการบันเทิงดูจะร้อนระอุจริงๆนะคะ ก็เรียกว่ามีเรื่องให้ตามเผือกกันทุกวัน ล่าสุดศิลปินหนุ่มแอมมี่เดอะบอททอมบลูส์ค่ะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังโดนโยงดราม่ากับอดีตแฟนสาวเมรี ลูกสาวของศิลปินเพื่อชีวิตชื่อดังพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะคะ ที่ก็ออกมาเปิดเผยว่าตนกำลังตั้งท้อง สาม เดือนแล้ว และขอเดินหน้าต่อเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว โดยที่ไม่ต้องมีพ่อของลูกก็ได้ทำให้งานนี้กระแสสังคมย้อนกลับไปโจมตีที่ฝ่ายชายอย่างหนักเลยล่ะค่ะโดยในช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของหนุ่มแอมมี่ก็ได้ตัดสินใจออกมาเปิดเผยชี้แจงข้อมูลฝั่งตนบ้างค่ะ ด้วยการโพสต์แชทโดยบอกว่าตนเนี่ยได้เลิกรากับเมรีก่อนที่จะรู้เรื่องว่าฝ่ายหญิงตั้งท้อง พอทราบเรื่องเนี่ยก็มีการเจรจาแล้วก็ขอแสดงความรับผิดชอบนะคะ ซึ่งก็คุยถึงการวางแผนเรื่องการฝากครรภ์เนี่ยไม่ต่ำกว่า สาม รอบค่ะ ส่วนเหตุผลที่ได้เลิกกันก็เป็นไปตามแชทที่ได้คุยกับฝ่ายหญิง และหลักฐานอื่นๆ รวมถึงแชททั้งหมด พยานบุคคล กล้องวงจรปิดจะเปิดเผยในวันพรุ่งนี้ทั้งหมดค่ะ ส่วนทางด้านเมรีเองเธอก็ไม่นิ่งเฉยนะคะ ได้ออกมา Live สดโต้กลับเช่นเดียวกัน หลังจากที่ฝ่ายชายออกมาโพสต์แชท ตนก็ยืนยันค่ะว่าไม่เคยขู่ทำร้ายลูกสาว แต่กลับถูกทำร้ายเองมากกว่า ยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อนะคะ แต่มีส่งข้อความไป ก็เชื่อว่าพ่อคงโกรธที่ทำให้เสียใจ แต่เราก็เลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องค่ะ ไปเดือดกันต่อค่ะคุณผู้ชมกับพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ที่จู่ๆเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้ออกมาโพสต์ฟาดเดือดนะคะ กลางโซเชียลเลย ทิ้งบอมปริศนาไว้ลูกใหญ่เลยนะคะทำเอาชาวเน็ตเนี่ยสงสัยเลยว่าใครกันนะที่ไปกระตุกต่อมนะคะทำให้พี่หนุ่มเนี่ยเดือดขนาดนี้ค่ะ ไม่รู้ว่างานนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าทำเอาเจ้าพ่อแห่งวงการข่าวอย่างพี่หนุ่มกรรชัย ถึงกับเดือดกลางดึกค่ะ ออกมาฟาดแบบทิ้งบอมลูกใหญ่ไว้กลางดึกนะคะ โดยได้โพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลส่วนตัว เหมือนเป็นการระบายอารมณ์ด้วยความคับข้องใจค่ะ ที่ก็ระบุข้อความว่าระยำใจจริงๆ หลอกยืมมือคนที่กำลังอ่อนแอทางด้านอารมณ์และความคิดให้หลงเชื่อในเรื่องที่ไม่จริง เพื่อมาดิสเครดิตคู่กรณีของตัวเอง มันไอคนไร้ค่าสวะสังคมซึ่งด้านชาวเน็ตเนี่ยก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไป แล้วใครที่จะไปสะกิดต่อมอารมณ์ทำให้พ่อเดือดของขึ้นขนาดนี้ คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ คุณผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ค่ะ พักเรื่องเดือดๆนะคะคุณผู้ชมไปที่สาวฮอตคนสวยอย่างอิงฟ้าวราหะนะคะที่ได้ออกมาเผยข้อคิดนะคะก็อยากจะเตือนสติน้องๆค่ะว่าการใช้ชีวิตทุกวันนี้เนี่ยอะไรควรให้ความสำคัญมากที่สุดระหว่างเรื่องความรักกับเรื่องเงินค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวฮอตนะคะที่เหมือนว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลบนโซเชียลมากๆในตอนนี้ค่ะสำหรับอิงฟ้าวราหะกับการที่มีแฟนคลับเยอะทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะคะโดยล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ Live สดนะคะแล้วก็เผยถึงความรู้สึกที่อยากจะฝากดึงสติเด็กๆเอาไว้ว่าทุกวันนี้เงินสำคัญกว่าความรักนะคะการใช้ชีวิตมันต้องดำเนินไปข้างหน้าอย่าไปยึดติดกับความรักเพียงอย่างเดียวอย่าไปคิดว่าเมื่อไหร่จะต้องมีแฟนเรายังสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้อีกเยอะดังนั้นต้องมีสติในการใช้ชีวิตให้มากด้วยค่ะ
คนจำพี่ฟ้าไว้นะ เมื่อไหร่ที่เราโตขึ้นน่ะ เมื่อไหร่ที่เราโตขึ้น เราจะรู้เลยว่า น่าเครียดที่สุด คือการหาเงินเว้ย ไม่ใช่ความรัก เราไม่ต้องมานั่งเครียดเลยว่าเมื่อไหร่เราจะมีแฟน โอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะมีแฟนสักทีอะยกเว้นคนที่แม่ง complete แบบว่าชีวิตอยู่บนฟูกอยู่แล้ว เรื่องความรักอะอย่าเพิ่งไปเครียดมันมาก หาวิธีการหาเงินเนี่ย ที่จะอยู่ได้ยาวจนไปถึงแบบว่าในชีวิตบั้นปลายของเราอย่างเงี้ย ที่แบบไม่ลำบาก เด็กๆทั้งหลายฟังพี่ฟ้า หนูอย่าเพิ่งไปเครียดเรื่องความรักมากมาย ผู้คนมากมายนะ จริงๆ เห็นมาหลายคู่แล้ว เลิกกันเพราะเรื่องเงินน่ะ ก็เยอะมากๆมานั่งเกี่ยงกันใครจะจ่ายใครจะออกเลิกกันเพราะเงินก็เยอะ บางคนก็จะเห็นแก่ตัวเฉพาะเรื่องเวลาเรื่องเงินนี่แหละก็มี ถูกไหม
เด็กๆฟังพี่ฟ้าไว้เลยนะคะออกมา confirm ขนาดนี้ค่ะก็อยากฝากข้อคิดให้กับน้องๆในการใช้ชีวิตเนาะคุณผู้ชมคะขยับไปที่คุณแม่สุด strong อีกคนนะคะสำหรับพี่จูนกัสมาค่ะภรรยาคนสวยของพี่เปิ้ลนาคอนนะคะที่ล่าสุดเนี่ยเธอก็ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะจนต้อง admit เข้าโรงพยาบาลเลยแต่ว่าใจสู้นะคะไม่ยอมทิ้งงานพอหายปุ๊บเนี่ยก็ขอกลับมาลุยงานต่อทันทีเลยค่ะ ช่วงนี้หลายคนโดนไข้หวัดใหญ่เล่นงานกันเยอะมากๆนะคะรวมถึงครอบครัวของพี่จูนกัสมาภรรยาของพี่เปิ้ลนาคอนและลูกชายทั้งสองคนที่ตอนนี้ก็ป่วยหนักจนต้อง admit นอนให้น้ำเกลือกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งทางด้านแม่จูนเนี่ยยอมรับเลยว่าช่วงนี้เนี่ยทำงานหนักมากนะคะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนส่วนอีกสองสาวเนี่ยไม่ได้ติดไข้ไปด้วยค่ะแต่ขอไปนอนเฝ้าติดขอบเตียงเท่านั้นตอนนี้ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะพร้อมกับขอเดินหน้าลุยทำงานต่อเลยทันทีเรียกว่าสปิริตแรงมากๆเป็นมนุษย์แม่ที่แข็งแกร่งจริงๆค่ะ
คือสีอจะ in trend กับทุกโรคมากๆ อะไรที่เข้ามาสีอเก็บหมด ล่าสุดก็เป็นไข้หวัดใหญ่ยกบ้านเลยค่ะ ใช่ใช่ จริง ๆก็เราเป็นมาบ่อยแล้วเราเลยชิน ถ้าลูกเยอะแล้วยังลูกลูกเล็กอะยังไงก็ไม่หนีไม่พ้นเรื่องตรงนี้อะไรค่ะก็พอรู้รู้ปุ๊บอาการมาเราก็ admit รอเลยจากผ่อนผ่อนหนักจะได้เป็นเบา ใช่ก็เข้าด่วนเข้าด่วนแล้วก็จบภายในสามวันก็หาย
ไม่ได้เป็นหนักอะไร
ไม่ได้หนักค่ะไม่ได้หนักค่ะใช่
อันนี้คือเป็นใครบ้างพี่
เป็นพี่เปิ้ลออก้าออกูดค่ะ ใช่ส่วนผู้หญิงไม่ได้เป็นค่ะ
เห็นว่านอน
ยาวเลย
เรียงกันเลย
ใช่เรียงกันเลยค่ะก็จ่ายประกันทีเดียว
ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ระมัดระวังดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะขยับไปที่ลูกสาวคนสวยของพี่พีททองเจือนะคะอย่างน้องมิยาพิชชาค่ะที่ได้ออกมาเปิดเผยถึงมุมมองความรักที่ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอก็มองไกลถึงการสร้างครอบครัวในอนาคตแล้วด้วยค่ะ ถ้าหากหนุ่มๆคนไหนจะเข้ามาจีบน้องมิยาพิชชาลูกสาวคนสวยของคุณพ่อพีททองเจือต้องคิดดีๆนะคะเพราะว่าถ้าจะมาเล่นๆบอกเลยว่าเซโนค่ะเพราะว่าน้องมิยาสาวน้อยคนนี้ถึงแม้ว่าเธอจะอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีแต่มุมมองเรื่องความรักเรียกว่าวางแผนไกลถึงขั้นสร้างครอบครัวและก็มีลูกแล้วทีเดียวค่ะซึ่งเธอก็มีเหตุผลที่มองไกลถึงขั้นนั้นนะคะเป็นเพราะว่าอยากมีลูกเป็นเพื่อนเที่ยวเพื่อนกินแต่กว่าจะถึงจุดนั้นได้เนี่ยคงต้องรอโตกว่านี้ก่อนแล้วก็สร้างรากฐานให้ตัวเองมั่นคงก่อนนะคะที่สำคัญเลยคงต้องผ่านด่านคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ด้วยค่ะ
ว่าหนูจะคบใครใช่ไหมคะก็คือเหมือนแบบมองไกลๆอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าถ้าคบเล่นๆรู้สึกเสียเวลานิดนึงอยากมีครอบครัวแล้วเหมือนคุณแม่แต่งงานตอนยี่สิบสามค่ะก็เลยแบบเออเห็นคุณแม่ กำลังแบบวัยรุ่นอยู่ไม่ไม่ไม่วัยรุ่นแต่เหมือนตอนนี้คุณแม่สี่สิบห้าใช่ไหมคะประมาณนั้นแล้วเหมือนก็ยังดูเด็กอยู่แล้วลูกก็โตแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ยังแบบไปเที่ยวกับลูกได้ก็เลยแบบอยากได้ feel นั้นค่ะก็ยากแต่ก็ทำได้ค่ะถ้าเกิดว่าแบบถ้าตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะ
คือแปลว่ามุมมองความรักของเราณเวลานี้เรามองแบบนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงๆหนูมองแบบนี้มาตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ดค่ะแบบเมื่อเด็กๆคุณแม่หนูก็คุยอยู่เหมือนกันว่าเออหนูอยากมีลูกแล้วก็อยากแต่งงานประมาณคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแปลว่าเราอะมองแบบถึงอยากมีลูกอยากอะไรเพราะเราชอบเด็กอะไรอย่างงี้
ใช่รักเด็กมากคุณพ่อคุณแม่เขาเหมือนเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้แต่คือเหมือนถ้าอยากแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนต้องบอกว่าต้องมีงานที่เราทำอยู่แล้วก็เหมือนต้องมีงานเก็บของเรามีงานที่เรา stable อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมไม่ใช่อยู่ดีแต่ง
ยังคงต้องขอส่งกำลังใจนะคะให้กับครอบครัวของพี่กุ้งสุธิราชค่ะที่ก็ยังรอคอยความหวังนะคะอยากให้น้องสาวหายจากอาการป่วยไข้เลือดออกชนิดรุนแรงนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยค่ะ ทำเอาพ่อยกแม่ยกอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะหลังจากที่พระเอกลิเกชื่อดังกุ้งสุธิราชได้โพสต์โซเชียลส่วนตัวแจ้งข่าวให้แฟนคลับได้ทราบถึงอาการป่วยของน้องสาววิพินวดีหรือว่าวิวิรดาหลังต้องแอดมิดรักษาตัวด่วนค่ะเนื่องจากป่วยเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรงนะคะโดยล่าสุดทางด้านของหนุ่มกุ้งเองก็ได้อัปเดตอาการของน้องสาวที่ตอนนี้ยังไม่ได้สตินะคะโดยระบุข้อความว่า วิหนูรู้ไหมว่ามีคนเป็นห่วงหนูเยอะมากคิดถึงหนูกันทุกคนเลยพี่อยากให้หนูตื่นขึ้นมาเห็นความรักที่ทุกคนเป็นห่วงหนูจริงๆพี่รู้ใจหนูนะว่าหนูอาจจะแอบน้อยใจในความสำเร็จที่อาจไม่ได้สูงมากนักแต่หนูก็พอใจในสิ่งที่เป็นใช้ความอดทนความขยันสู้ไม่ถอยหนักเอาเบาสู้พี่เองยังทำไม่ได้เหมือนหนูเลยหนูเก่งที่สุดในสายตาพี่นางเอกที่ดีที่สุดของพี่ก็คือหนูนะวินางเอกกะโหลกกะลาวิรดาวงศ์เทวันตราบใดที่พอมีทางพี่ก็ยังไม่หมดหวังพี่รักหนูนะท่ามกลางกำลังใจจากเหล่าคนบันเทิงและแฟนคลับนะคะที่ก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นขอให้มีข่าวดีและเกิดปาฏิหาริย์กันอย่างมากมายเลยค่ะ ส่วนบทสรุปของปัญหาชีวิตคู่ที่แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวจะได้เจอนะคะจะจบลงยังไงคุณผู้ชมสามารถติดตามทุกบทสรุปได้แล้วนะคะที่เปลือกรักปมลวงนะคะ Hangout ทาง Monomax ทีเดียวเท่านั้นค่ะ ความสนุกเข้มข้นยังคงโดนใจแฟนๆนะคะเพราะถึงแม้ว่าบทสรุปเรื่องราวจะจบลงไปแล้วแต่ว่าอารมณ์ยังไม่จบนะคะหลายคนยังคงพูดถึงและก็ยังให้ความสนใจค่ะเพราะด้วยเนื้อหาซีรีส์ที่ตีแผ่ความจริงสะท้อนปัญหาจากสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทำให้การเข้าถึงอารมณ์โดนใจแฟนคลับสุดๆยังต้องการคำตอบของทางออกในเรื่องราวทั้งหมดดังนั้นสำหรับซีรีส์เปลือกรักปมลวง Hangout ไม่ใช่ว่าจะได้รับแค่ความสนุกความสะใจเพียงอย่างเดียวนะคะยังได้ข้อคิดเพื่อเอาไปปรับใช้กับชีวิตได้อีกด้วยค่ะสามารถร่วมชมบทสรุปทั้งหมดได้แล้ววันนี้ในซีรีส์ดราม่าร้อนแรงแห่งปีเปลือกรักปมลวง Hangout ดูได้ทาง Monomax ทีเดียวเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ สิบเก้า ช้อปปิ้งของเรานะคะได้จัดเซ็ตกางเกงขาสั้นค่ะจากแบรนด์ Arrow Life แบรนด์ยอดนิยมที่ใครๆก็ไว้วางใจมาในราคาพิเศษให้ได้ชมกันด้วยนะคะไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยเสียเวลาเลือกเสื้อและกางเกงก่อนออกจากบ้านไหมครับ ไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไปนะครับ ถ้าเกิดคุณนั้นมีกางเกงขาสั้นแอโรไลท์ทั้งดีไซน์สวย ตัดเย็บแบบปราณีตผลิตจากผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงขอบเอวนี้นะครับ มียางยืดขนาดใหญ่นะครับทำให้ขอบนั้นไม่พับลงขณะที่คุณสวมใส่ ดีไซน์เชือกเนี่ยนะครับเขาเย็บติดอยู่กับด้านในเลยนะฮะไม่เลื่อนหลุดง่ายที่สำคัญมีกระเป๋ากางเกงทั้งด้านหน้า และด้านหลัง กางเกงขาสั้นแอโรไลท์ครับ มีให้เลือกถึง สาม ไซส์ M L และ เอ็กซ์ แอล ครับ และวันนี้พิเศษสุด ๆ นะครับ กางเกงขาสั้นแอโรไลท์จำนวน สาม ตัว สาม สี ทั้งสีดำ สีเบจและสีกากีครับ ยังไม่พอแถมอีก สอง ตัว สอง สี สีเทา และสีน้ำเงิน ทั้งหมดนี้ ห้า ตัว ห้า สี รวมมูลค่าทั้งสิ้น สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับเราให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นโทรมาด่วนครับที่ หนึ่ สี่เก้าห้า
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้แถมแล้วแถมอีกก็ต้อง ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งของเราเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็โทรมาช็อปกับเราได้เลยค่ะคุณผู้ชม และนี่คือทั้งหมดของ Gossip Star บันเทิงเช้านี้นะคะ ที่นำได้มานำมาฝากกันค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าช่วงนี้วงการบันเทิงเดือดมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรายการ Gossip Star บันเทิงของเราในทุกเช้านะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย แล้วก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังนะคะ แล้วก็ติดตามทุกข่าวสารความบันเทิงได้เลยในทุกๆช่องทางของ Mono ยี่สิบเก้า นะคะคุณผู้ชมพรุ่งนี้เช้า